โอเคนะครับ เรามาดูกันต่อในเรื่องของการแสดงผล นะครับที่สามารถนะครับกำหนด จุดทศนิยมตำแหน่ง n นะครับ หมายความว่า เราสามารถ กำหนดให้ ตัวโปรแกรมเราเนี่ยนะครับ แสดงค่า จุดทศนิยม หรือว่าแสดงค่าตัวอักษร ตามที่เรา ต้องการให้มันแสดงได้นะครับ เรามาดูคำสั่งที่จะใช้ก็คือ คำสั่งจุดนะครับคำสั่งจุดที่ผมลองทดลองให้พวกเราใช้แล้ว นะครับ อย่างเช่นจุด สอง เอฟ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใช้จุด แล้วก็ เป็น Data นะครับ อย่างเช่น ผมใช้คำสั่งเป็นเปอร์เซ็นต์ จุด สอง เอฟ นะครับ ถ้า Data ตรงนี้ผมเป็นทศนิยมเนี่ยนะครับ หรือว่า ถูกประกาศด้วย float อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแสดง ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ อย่างเช่น สามจุด หนึ่งสี่ แล้วก็จบนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่จุด สอง เอฟ ตรงนี้เรา เราใส่แค่ F เฉยๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น default แล้วก็ใส่ทศนิยมหกตำแหน่งให้เราอัตโนมัติ นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้มาดู สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของบทนี้ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของเรื่องนี้นะครับ มันก็คือการที่ให้มันแสดงค่า ทศนิยม หรือไม่ก็เป็นค่าข้อความ บวกกับการจองหน้าจอนั่นเองนะครับ มันจะเริ่มมีตัวเลขสองอันนะครับ ถูกคั่นด้วยจุดนะครับ ก็คือมีตัวเลข ชุดแรกเนี่ยนะครับ เป็นตัวเลขของอะไรครับ ชุดแรกจะเป็นตัวเลขที่ ใช้สำหรับจองหน้าจอ นะครับ ชุดที่สองจะเป็นตัวเลขสำหรับแสดงจุดทศนิยม นะครับ อ่านะครับ ส่วนการจองหน้าจอมันก็จะคล้ายๆกับ สไลด์ก่อนหน้านี้ที่จองไปกี่ตัวนะครับ ถ้าเป็นบวกก็จองไป นะครับสิบจองไปกี่ตัวแล้วก็มันก็จะแสดงจากขวาไปซ้ายนะครับ ถ้าเป็นบวก แต่ถ้าถ้าเป็นลบมันก็จากซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเป็นจุดตรงนี้นะครับ เรามาดูบรรทัดที่บรรทัดที่ห้าเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเราใช้ backslash n เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ s นะครับ ก็คือ มันจองไป ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ ฝั่ง มันก็เริ่มแสดงผลนะครับ โดย นะครับ ทิศทางขวามาซ้ายนะครับ ส่วนบรรทัดที่หกเนี่ยนะครับ มันก็แสดงผลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจองไป ยี่สิบ ชิดจากซ้ายมาขวานะครับ คราวนี้บรรทัดที่เจ็ดนี่เริ่มมีความแตกต่างแล้วนะครับ มันไม่ได้จองแต่ว่ามันใส่จุด สาม เอส ความหมายของมันคืออะไรครับ คือการที่มันจะเอาค่าตำแหน่งที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ของข้อความเนี่ยนะมาแสดงนะครับ ก็คือเขาเอาคำว่าแค่โปรตัดคำว่าแค่โปรมานะครับ มันไม่ได้จองก็จริงแต่ว่าเนื่องจากโปรแกรมมันจะทำการแสดงผลให้เราอัตโนมัตินะครับ มันก็แสดงเป็นโปรแล้วก็ดอกจัน แล้วก็จบไปนะครับ ส่วนบรรทัดที่แปดเนี่ยนะครับ บรรทัดที่แปดมันก็ให้เรามันใส่ ยี่สิบจุดสาม เอส นั่นหมายความว่ามันต้องจองไป ยี่สิบ ตัวอักษรแล้วเอาตัวอักษรตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ของหลักแรกเนี่ยนะครับ มาแสดงผลจากขวาไปซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับ แค่สามหลักแค่นั้นเองนะครับ เหมือนกันกับอันที่เก้า ข้อแตกต่างกันก็คือนะครับ มันจองไป ยี่สิบ ตัวอักษรก็จริง แต่ว่าเวลามันแสดงเนี่ย มันแสดงจากเริ่มจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะครับ ขวาไปซ้าย อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานตัวเลขนะครับ ที่คั่นด้วยจุดทศนิยมนะครับ ที่คั่นด้วยจุดทศนิยม ถัดมาเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับ ผมมีนะครับ แบบฝึกหัดให้พวกเราลองทำนะครับ ก็คือให้แสดงดอกจันเป็นตัวย่อของ เอ็ม อี หรือว่า Mechatronic โทษทีครับ Mechanic Engineering นะครับ ก็คือวิศวกรรมเครื่องกลกับ อี ที อี ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะใช้หลักการนะครับ จากสไลด์เมื่อกี้นะครับ มาใช้ได้ยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องใช้คำสั่ง printf แล้วเราพิมพ์ออกมาเลยนะครับ อันนี้ต้องใช้คำสั่งในการจองหน้าจอนะครับคำสั่งในการจองหน้าจอนะครับ ผมก็จะกลับไปที่โปรแกรมนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะทำได้ไงนะครับเริ่มแรกเราก็ต้องทำยังไงก่อนครับ เราต้องประกาศตัวแปรก่อนตัวทีเราต้อง include standard ไอ โอ เข้ามาก่อนนะครับ include standard ไอ โอ เข้ามาก่อนนะผมเริ่มผมทำให้ดูตรง เอ็ม อี นะครับ ตรงนี้เป็น sharp include นะครับ stdio dot h นะครับ งั้นผมเซฟก่อนนะครับ save as เป็นเอ่อ เป็น me นะครับ sharp include stdio dot h นะครับ จากนั้นก็เป็นคำ ประกาศ main โปรแกรมนะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ ปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับ บรรทัดแรกนะครับ เราก็ประกาศตัวแปร ที่เป็น ตัวแปรชื่อ star นะครับ แล้วให้ค่าเริ่มต้นเป็นดาวห้าดวงนะครับ เป็น char นะครับ star นะครับ มีค่าเริ่มต้นก็คือ double quote ดอกจันห้าตัว นะครับ แล้วตามด้วย semicolon นะครับ บรรทัดแรกเนี่ย เราจะต้อง แสดงค่าอะไรบ้างครับ เราต้องจอง เราต้องให้ค่า มันพิมพ์ดอกจันแค่ตัวเดียวนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งอะไรได้ครับตรงนี้ นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง ลบ ห้าจุดหนึ่ง s ก็ครับ ก็คือมันจองไป ห้า แล้วเราก็ ให้มันพิมพ์จากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับ เราก็ใช้คำสั่ง printf printf นะครับ แล้วก็ double quote นะครับ เราใช้ star อยู่กี่ชุด หนึ่ง สอง สาม เราใช้ star สามชุดนะครับ ชุดแรกเนี่ยนะครับ เราจะจองไปเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบ ห้า s ลบ ห้าจุดหนึ่ง s นะครับ เพราะว่า เราจองไป ห้า นะครับ แล้วก็ให้มันแสดงจากซ้ายไปขวา แค่ หนึ่ง ดอกจัน หนึ่ง หนึ่งดอกนะครับ หนึ่งดอก อันที่สอง อันนี้ผมเขียนไว้ก่อนเป็น star นะครับ star แล้วก็ star ดอกจันตัวที่สองนะครับ เราใส่อะไรครับตรงนี้ เมื่อมันจองไปห้านะครับ เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตรงนี้มันก็จะจองไป สี่ นะครับ แล้วมันก็ใส่แค่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่จุดหนึ่ง นะครับ s เซ็น สี่จุดหนึ่ง h ด้านสุดท้ายนะครับก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ หก s นะครับ เปอร์เซ็นต์ หก s แล้วก็แสดง ห้า ตัวเต็มที่เลย นะครับ เราทดลองดูก่อนว่าบรรทัดนี้มัน ทำงานให้เราหรือยังนะครับ เอฟ เก้า นะครับ โอเคนะครับ ใกล้เคียงความจริงนะครับก็คือมันแสดงดอกจันให้เรา นะครับตามที่เรา นะครับอยากให้มันเป็นแล้วนะครับส่วนบรรทัดต่อมาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามชุดเหมือนกันนะครับเราก็ copy มาเลยตรงนี้ นะครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะตรงนี้เรา copy มานะครับอันนี้มันต้องเพิ่มเป็นสองใช่ไหมครับเราจองมาแล้วห้าเราต้องเพิ่มไปอีกเป็นลบ ห้าจุดสอง นะครับเราต้องให้มันพิมพ์อีกสองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพิมพ์อีกสองเหมือนกัน นะครับพิมพ์อีกสองเหมือนกันลบ ห้าจุดสอง นะครับ สี่จุดสอง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง นะครับตรงนี้เป็น สองจุดหนึ่ง มันนับจากที่มันจองไว้แล้วนะครับตรงนี้จองไปห้าตรงนี้จองไปสี่ ก็เป็นห้าเป็นเก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดแสดงว่ามันอยู่ที่ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับแล้วมันถึงจะพิมพ์ star ไปหนึ่งดวง นะครับเราทดสอบว่ามัน ใช้ได้ผลไหมตรงนี้นะครับ โอเคเกิดข้อผิดพลาดขึ้นคืออะไรครับมันไม่ได้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรา ดังนั้นเราต้องทำไงก่อนครับ เราต้อง ใส่ backslash n นะครับ backslash n ในบรรทัดแรกก่อน นะครับ บรรทัดต่อไปเราก็ slash n เหมือนกันเดี๋ยวกลัวลืมนะครับแล้วก็ backslash n อ่าเราทดสอบดูสิครับ เอฟ เก้า นะครับ เอฟ สิบ เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มพิมพ์ แถว M ตรงนี้ลงมาแล้ว นะครับ อ่า ใกล้เคียงความจริงนะครับตรงนี้พิมพ์ลงมาแล้วนะครับ บรรทัดที่สามเนี่ยนะครับแล้วก็ copy มาเลยมันกี่แสดงข้อมูลกี่ชุดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับมันแสดงข้อมูลห้าชุดนะครับต้องเป็น star ห้า อันเลยนะครับแล้วก็ copy มานะครับ paste แล้วเราก็ใส่ star เพิ่มนะครับ ครับจริงๆมันมีวิธีที่ง่ายมันทำได้หลายวิธีนะครับแต่อันนี้เราเอามาทดสอบ กันดูเล่นๆนะครับ อ่ะตรงนี้เราก็ต้องเพิ่มมาเป็นห้าเหมือนกันนะครับเราใส่เปอร์เซ็นต์ s ไว้ก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์ S นะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ S เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องตัวเลขนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับ ตัวแรกเนื่องจากว่ามันเริ่มจากอันที่หนึ่งนะครับ เราก็จะจองไปง่ายๆเลยจุดหนึ่ง S ก็ได้นะครับ คือจองจาก คือไม่ต้องจองเลยนะครับ คือมันจะดันให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็คือมันเริ่มจากหนึ่ง อันที่สองนี่มันจองไปเท่าไหร่ครับ มันจองไปสาม สาม แล้วก็พิมพ์แค่หนึ่งตัวนะครับ อันที่สามนะครับโอ้โทษที อันนี้มันพิมพ์พิมพ์ไปสองนะครับ โทษทีครับ เป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ จุดหนึ่งนะครับ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง S นะครับ และ สองจุดหนึ่ง S นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ หก S นะครับ ท้าย อันท้ายสุด เปอร์เซ็นต์ หก S นะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่ามันลิงก์กันหรือเปล่านะครับ ก็คือมันต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราใช้หลักการเดียวกันมานะครับ เราก็ลอง test ดูนะครับ ว่ามันเขียนให้เราตามที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องแก้ให้มันถูกนะครับ อ่า เป็นตัว M เริ่มลงนะครับ เป็นขีดอันตัว E ก็เริ่มมีขีดให้เราอันกลางแล้วนะครับอ่ะเราก็ต้องทำต่อไปนะครับ อัน อันที่สามก็ใช้ข้อมูลกี่ชุดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกันนะครับ ห้า เหมือนกัน แล้วก็ copy มานะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่า อ่า ตัวแรกมันพิมพ์ดอกจันเหมือนกันนะครับ อันที่สองเนี่ยมันจองไปเท่าไหร่ครับ มันต้องไป หนึ่ง สอง สาม มันต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น สามจุดหนึ่ง ละนะครับ ตัวที่สองนี่ต้องเป็น สามจุดหนึ่ง ส่วนตัวที่สามห่างกันอยู่สองนะครับ ก็กลายเป็น สองจุดหนึ่ง ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่นี่มันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สามจุดหนึ่ง ตัวที่ห้าเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ เนื่องจากมันแสดงตัวเดียว เป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลองเทสดูนะครับ ลองเทสดูนะครับ อ่า มันก็จะเริ่มได้เป็นนะครับ ใกล้ความจริงแล้วนะครับ ใกล้จะ E จะเหลือแค่บรรทัดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องทำให้มันสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันพิมพ์นะครับ แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น สี่ ตัวนะครับ เราก็สามารถก๊อปตัวนี้มาแล้วก็มาตัดออกหนึ่งตัวได้นะครับ นะครับเราก็ตัดออกหนึ่งตัวนะครับ เป็นจุดหนึ่ง S นะครับ แล้วก็เป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ เป็น สี่จุดหนึ่ง เป็น สี่จุดหนึ่ง แล้วก็เป็น หก S นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลบ star ออกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ลองเซฟแล้วก็